สวัสดีค่ะทุกคนพบกับเราสองคน อุ๊ย เราสองคน <laughs> วันนี้
<laughs> กลับมาแล้วครับผม
ก็รอบนี้เราไม่เหงาแล้วนะคะ ตอนนี้โอ้โอ้โอ้แล้วก็มีก๊อฟมาเป็นเพื่อนแล้ว แล้วก็ถุงเงินโอ้โหอยากออกกล้องเลยยังไง
<laughs>
เมื่อกี้ยังไม่เป็นไรเลย นี่วันนี้เราก็กำลังจะเดินทางไปกางเต็นท์กันที่ไหนก๊อฟ
ที่ภูทับเบิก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 ครับผม
ว้าวเราจะไปตามล่าหาหมอกกันนะคะแต่ว่า
ใช่ ฤดูตามล่าหาหมอกมาแล้วครับผม
จะเจอหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน
ก็เป็นอะไรที่ต้องลุ้นเอาละครับ
<laughs> ถุงเงินเป็นไรเนี่ย
<laughs>
เมื่อกี้ยังอยู่นิ่งอยู่เลยเขาบอกว่าแม่อย่าพูดแม่อย่าพูด ก็
เออ
เดี๋ยวเราจะไป กางเต็นท์ที่นั่นกัน แต่ว่าตอนนี้มันก็เราเดินออกเดินทางตั้งแต่บ่ายสามเนาะบ่ายสามบ่ายสี่ประมาณนี้
บ่าย ใช่บ่ายสาม
แต่ว่ารถติดมากทุกคนก็คือ มันติดช่วงที่ออกมาจากทางบ้าน
บางปะอิน
นั่นแหละคือรถติดมา แล้วก็ตอนนี้เป็นเวลา6 โมงแล้ว เรายังอยู่ที่แบบแถวแถวสระบุรีอยู่เลยอะ
ใช่
ไม่รู้จะถึงกี่โมงนะคะ แต่ว่า ค่ำไหนนอนนั่นแล้วกันเนาะก็
ใช่ใช่
ถึงไหนถึงกันแค่เอาที่แค่ไหวแล้วกันค่ะ แต่ว่าอีกหนึ่ง
ไม่ฝืนเหมือนเมื่อก่อนแล้วเหมือนแบบเราแบบอายุเยอะขึ้นนะแบบแต่ทุกครั้งที่เรามาภูทับเบิกเราก็ไม่เคยไปจนถึงเลยนะเราจะออก่
ใช
ค่ำๆเลยนะแล้วเราก็ไปหาปั๊มนอนใกล้ๆแล้วเช้าก็ออกไปขึ้นภูทับเบิกอะนะ
ใช่ ใช่ เพราะว่าหนึ่งแหละถ้าเราแบบ เราออกตั้งแต่หัวค่ำเนาะมันใช้ระยะเวลาประมาณ 5-6 ชั่วโมงที่จะถึง
ใช่
ถ้าสมมติว่าเราไปอ่ะมันก็อาจจะประมาณ ตีสามตีสี่ที่จะถึงแล้วทีเนี้ยตีสามตีสี่เราจะขึ้นภูเลยก็ไม่ได้เนาะมันก็อันตรายอะไรเงี้ยเราก็เลยจอดแวะนอนก่อนอะไรอย่างงี้ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงเนาะ
ถูกต้อง ใช
แล้วก็
่
ฝากติดตามเราด้วยกันค่ะนานๆก็จะกลับมาที่
<laughs>
<laughs> โอเคเดินทางกันบ๊ายบาย
เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ก็เป็นเวลาประมาณ3 เกือบ 4 ทุ่มแล้ว ก็คือเราก็แบบขับมาเรื่อยๆแวะแวะนู่นแวะนี่อะไรเงี้ยก็เลยถึงดึกหน่อย แต่ว่าเรามาถึง มันถึงแค่แบบปั๊มน้ำมัน อันนี้ก็คือเป็นปั๊มน้ำมัน PT นะคะ ที่มันเป็นแบบว่าที่เขาบอกว่ามันสามารถที่จะจอดได้นะคะ สายแคมป์อะไรเงี้ยก็คือ PT Max Camp นั่นเองนะคะ ทุกคนเราก็เลยเฮ้ยถ้าเราเดินทางไปต่อมันประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งอ่ะมันก็จะถึงภูทับเบิกแล้ว แต่ว่า เราจะไปขึ้นภูทับเบิกตอนนี้ก็จะยังไงอยู่ก็เลยว่าเดี๋ยวเรานอนที่นี่แล้วกันแล้วก็ตื่นแต่เช้าเอาแล้วก็ค่อยวิ่งไปขึ้นภูทับเบิกเนาะก็เดี๋ยวเรานะคะ ก็จะกาง นี่ตัว เต็นท์ rooftop ของเรานะคะขึ้นแล้วก็นอนเลยคืนนี้แล้วก็ที่นี่ก็มันก็คือมันก็มีบริการต่างๆไม่ว่าจะใช้ไฟหรือห้องอาบน้ำอะไรเงี้ยเราก็เลย ที่นี่ดีกว่าโอเคเดี๋ยวเรา มาถ่ายให้ดูแล้วกันค่ะว่าที่นี่เขามีอะไรยังไงบ้างแต่ว่าตอนนี้คือมีคนมานอนเยอะมากทุกคนเรื่องการถ่ายที่แบบว่า จุดไฟฟ้าหรืออะไรเงี้ยก็อาจจะแบบเดี๋ยวถ่ายให้ดูตอนที่มันช่วงคนน้อยๆแล้วกันอาจจะเป็นตอนเช้าเลยหรือยังไงก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีโอเคเดี๋ยวเราไปกางเต็นท์กันเลยแล้วกันค่ะ ตอนนี้นะคะก็กางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะใช้เวลาไม่นานเลยทุกคนก็คือแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วแล้วก็เก็บก็แค่แป๊บเดียวเท่านั้นเองก็ รายการต่อไปก็คงต้องไปอาบน้ำแล้วค่ะแล้วก็ ว่าจะหาอะไรรองท้องอาจจะเป็นมาม่าหรืออะไรเงี้ยก็คือให้มันหายแบบหายหิวประทานความหิวไปได้แล้วก็พรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่นะก๊อฟเนาะโอเคเดี๋ยว เราไปอาบน้ำกันไปค่ะ ก็เราได้ เมื่อกี้ป้อนอาหารถุงเงินไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็เหลือแต่อาหารคนแต่ว่า ก็เพราะไม่กินดึกอยู่แล้วก็ มีหิวนิดหน่อยก็อาจจะนมหรืออะไรเงี้ยก็คงพอแล้วค่ะตอนแรกคิดว่าจะไปต้มมาม่ากินจริงๆอะที่เนี้ยคือมันก็มีครบนะทุกคนมีแบบมินิมาร์ทด้วยอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหถุงเงินคือแบบ ไอ้นี่มาก เห็นหมาเยอะ นางก็จะเห่านางก็จะอะไรอย่างงี้ไปนะคะนี่นางเจออีกแกก็ อันนี้ก็เดี๋ยวรอคิวอาบน้ำค่ะก็คือห้องอาบน้ำมันจะมีห้องเดียวแล้วก็เป็นห้องสุขานะคะมีแบบอย่างละห้องเนาะถ้าเป็นจุดที่แบบว่าจุดนอนนะทุกคนแต่ว่าถ้าเป็นห้องน้ำอื่นๆนะก็จะแยกออกไปอีกตรงนั้นก็จะเยอะนิดนึงอันนี้ก็รออาบน้ำอยู่ก็เดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำจริงๆอะที่เนี่ยทุกคนเหมือนบ้านหลังที่2อะเขาทำได้แบบดีมากคือเราจะใช้ไฟฟ้าหรือจะซักผ้าหรืออะไรก็ได้มันมีตู้ซักผ้ามันไม่ใช่แค่ซักผ้าอย่างเดียวมันยังมีตู้อบอีกทุกคนคือมันครบมากแค่เรามีบัตรสมาชิกแค่นี้เอง นี่เขาก็จะเป็นแบบเหมือนเป็นเครื่องแตะเอาบัตรไปแตะค่ะบัตรสมาชิกเราไปแตะก็สามารถที่จะใช้ได้แบบฟรีๆแล้วถ้าแบบเราอยากนอนตอนกลางคืนอย่างเงี้ยพักผ่อนเราก็ใช้พัดลมอะเสียบปลั๊กแล้วก็เอาบัตรเนี้ยไปแตะก็คือได้เลยแต่ว่าวันนี้เรานอนเต็นท์หลังคานะคะเราก็อาจจะไม่ได้ใช้ไฟฟ้าตรงนั้น ตรงนั้นก็อาจจะแบบ ช่วงแบบเช้าๆอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะมีไปแตะชาร์จแบตนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวลองดูนะคะแต่ว่าตอนนี้คือมีคนนอนอยู่ข้างในด้วยเราก็เลยแบบไม่ได้ถ่ายให้ดูเดี๋ยว ยังไงเรามาเก็บภาพให้ดูตอนช่วงเช้าๆแล้วกันช่วงที่แบบว่ามันมีแสงมีแบบว่าคนอาจจะตื่นแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวไปเก็บให้ดูแล้วก็เดี๋ยวตอนนี้ไป <laughs> เตรียมตัวไปอาบน้ำก่อนรอห้องน้ำว่างนะคะโอเค ตอนนี้เอ๋ยก็ได้อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนก็ถือโอเคนะห้องน้ำก็คือเป็นแบบ1ห้องน้ำ1ห้องอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องต่อคิวกันไปเนาะแต่ว่า <laughs> เอาคือเราเป็นแบบ เอาแค่ว่าคนแบบไม่ได้ซีเรียสอะไรมากอะแบบ ก็ใช้ได้ถือว่าโอเค ดีเหมือนเป็นบ้านหลังที่2นะคะก็เดี๋ยวตอนนี้เราก็คงจะขึ้นนอนแหละเพราะว่า <laughs> ถุงเงิน ลิ้นห้อยแล้ว <laughs> ถุงเงินเรียกพวกหมาเยอะมากทุกคนนางก็จะแบบเห่าเห่าเห่าอะไรเงี้ยนี่
ถุงเงินเรียกพวก
นู่น นู่นเห่ากันอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวจะพานางขึ้นนอนแล้วค่ะโอเคเดี๋ยวเจอกันตอนเช้าพรุ่งนี้กันเนาะ
วิธีใช้บัตรเป็นไงเนาะ
อะไรนะ
ว่าวิธีการใช้บัตรเป็นไงเราจะพาไปดู
ถ้าคนไม่เยอะหรือแบบยังคนตื่นจากนอนแล้วอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราไปดูกันว่าการใช้บัตรยังไงโอ้โหถุงเงินเต็มจอเลยลูก <laughs> บังพ่อมาเลยลูกไปคุณนายครับ บ๊ายบาย
ไม่วายค่ะทุกคนเมื่อกี้บอกว่าจะไปนอนแล้วใช่ไหม ก็ยังไม่เราเดินมาที่มินิมาร์ทนะคะหาของกินรองท้องก่อนนิดนึงโอเคก็เดินไม่ไกล นู่นรถอยู่ตรงนู่น เราเดินมาก็จะถึงแล้วจะถ่ายให้ดูนะ นี่เป็นแบบนี้เลยค่ะทุกคนคือดีงามมากตอนกลางคืนก็ไม่ต้องกลัวนะว่ามันจะแบบว่ามืดตื้อๆเขาก็มีไฟให้ นู่นรถของเราเอาไหนนิ้วก่อนนู่น ซื้อของกันดีกว่า สวัสดีเจ้าถิ่น สวัสดีค่ะ โอ้โหมาต้อนรับหรือได้กินถุงเงินเหรอ เราไปซื้อของกินกันดีกว่า และตอนนี้เราก็ได้ไปซื้อของมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ ก็ได้พอสมควรค่ะทุกคนได้เป็นยาคู <laughs> น้ำเปล่าอะไรประมาณนี้ไปนะคะ แต่แบบเฮ้ยที่นี่คือดีอ่ะดีมากเลยคือมันไม่ต้องมานั่งกังวลหรือนั่งกลัวอะไรเลยอะค่ะ ทุกคนก็ ถือว่าชิลๆเหมือนอยู่บ้านจริงๆก็คือแบบ ตอนแรกเอ๋ยอะไม่รู้เนาะเราก็ ทำบัตรสมาชิกมาทีเนี้ยเราก็ไม่รู้ว่ามันต้องใช้ยังไงหรืออะไรแบบเนี้ยเราก็นึกว่าเฮ้ยไอ้ตรงที่แบบเขาให้นอนหรืออะไรเงี้ยมันแบบ ต้องติดต่อใครหรือเปล่าอันเนี้ยก็คือไม่ต้องติดต่อใครแต่ว่าถ้ามีบัตรเราก็เอาบัตรไปแต้มแล้วก็ ใช้ไฟหรือจะใช้แบบพวก เครื่องที่เขาจะเตรียมไว้ให้ได้เลยนะคะก็แค่นั้นแล้วก็มี มินิมาร์ทเปิดตลอดนะคะแล้วก็ไม่น่ากลัวไม่วังเวงเพราะว่าก็จะมีรถวิ่งเข้าออกอยู่ตลอดเวลาก็อาจจะแบบเสียงดังนิดหน่อยอะไรเงี้ยเพราะว่ามันก็ติดถนนนะทุกคนมันก็มีเสียงรถวิ่งอะไรเงี้ยก็ต้องทำใจก็เดี๋ยวคืนนี้ ลองนอนก่อนละกันค่ะแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้บอกอีกทีว่ามันจะเป็นยังไงบ้างโอเค นี่ อยู่กับลูกแล้วก็เล่นเกมไป <laughs> ไป Morning ค่ะทุกคนก็ตอนนี้นะคะ ก็เป็นเวลากี่โมงไม่รู้ไม่ได้ใส่นาฬิกากี่โมงแล้วก็6:30
6:30
<laughs> คือตอนแรกเราก็คิดว่าเราเช้าแล้วนะแต่คือแบบพวกพี่ที่เขาอยู่อ่ะคือเขาเหมือนอยู่มาแบบสักพักหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยคือเขาก็ใช้ชีวิตในการเดินทางอะไรเงี้ยค่ะคือแบบปุ๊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 บคือเสร็จอ่ะเราก็ทำไมเขาเร็วกันจัง
ขนาดเขากางเต็นท์ในนี้ด้วยนะ
เราก็แบบ เขาเร็วดีอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวเอยพาทุกคนนะคะไปรีวิวในส่วนของ ที่นี่แล้วกันว่ามีอะไรบ้างนะคะก็เมื่อเช้าเนี่ยเอ๋ยได้ใช้
ตัวเครื่องอบไปนะคะ เพราะว่าโอ้โหความไม่รู้ว่าความโง่หรืออะไรของเรานะคะ ก็คือใช้กระติกแต่ไม่ยอมไอ้หมุนฝานะน้ำมันละลายก็เลยไปเปิด ไอ้ผ้าปูหมดเลย เราก็เลยทำการซักแล้วก็อบนะคะปะแค่มีบัตรนี้เราก็สามารถใช้ทุกอย่างได้แบบฟรีๆแล้วทุกคนดีนะว่าเราเป็นสมาชิกของ PT อยู่ ไปดูกันค่ะ ไปแล้วถุงเงิน นี่นะคะทุกคน อันนี้ก็คือผ้าปูของเรานะคะ ที่ได้เอามาซักเอามาซักแล้วก็เอามาอบนะคะ ตู้ซักอาจจะมีด้วยกันทั้งหมด4ตู้นะคะ แล้วก็มีตู้อบ1ตู้เนี่ย ตู้อบก็คือไม่ใช่แบบกะโหลกกะลานะทุกคนยี่ห้อดีด้วยนะ แล้วก็แบบ คือตอนแรกก็งงๆว่ามันใช้ยังไงวะอะไรเงี้ย แล้วก็เราก็เลยลองดูคู่มือมันมีคู่มือว่าเราเปิดฝาเอาผ้าใส่เสร็จเราก็แตะบาตรเสร็จเราก็จะมีตั้งเวลาแล้วก็กดสตาร์ทเริ่มได้เลย ก็ทำงานแบบง่ายๆค่ะทุกคนสะดวกมาก แล้วถ้าสมมติว่าเราแบบไม่อบหรือแบบซักเฉยๆปั่นหมาดอะไรเงี้ย มีที่ตากให้ด้วยนะ มาดูที่ตากดิมาด้านหลัง นี่ค่ะ อันนี้ก็คือราวตากผ้านะคะ ก็คือประเด็นเลยอะที่เอามาอบเพราะอะไรรู้ไหม เมื่อคืนเนี่ยเอามาปั่นแห้งและปั่นมาแห้งแล้วเราก็เลยเอามาตาก พอตากเสร็จตกพื้นจ้ะ
ลมมันแรงอยู่นะเมื่อคืน
เมื่อเช้าก็เลยได้เอามาปั่นอีก เพราะว่ามันก็ใกล้แห้งแล้วแหละทุกคน แต่ว่ามันก็จะมีความแบบชื้นๆนิดนึง ก็เลยเอาไปอบนะคะ แล้วก็ที่นี่ เหมือนบ้านไหม เหมือนลานกางเต็นท์จริงๆ ทุกคนมีอ่างล้างจานแบบ
แคมป์จริงๆ
มีอ่างล้างจานให้ด้วยก็คือสามารถทำกับข้าวได้แหละ <laughs> ถ้ามีอ่างให้ขนาดนี้นะคะ แล้วก็จะมีห้องน้ำอยู่ใกล้ๆเราตรงนี้ก็แต่ว่าห้องน้ำห้องอาบน้ำที่เนี่ยมันจะน้อยนิดนึงเนาะ มันมีแค่ ห้องหนึ่งห้องอาบน้ำหนึ่งแล้วก็ห้องสุขาหนึ่งแต่ว่า
เฮ้ยห้องอาบน้ำสองห้องเลย
มันจะมี จริงเหรอ <coughs> อ๋อเขาเข้าแค่ห้องเดียวมันมี2ห้องเลยใช่ไหม
เออ
อ๋อก็คือเป็นห้องอาบน้ำห้องสุขาด้วยกันรวมกัน2ห้อง แล้วก็ผู้ชายจะมีโถฉี่ข้างหลังด้วยนะคะ แต่ว่า ถ้าแบบมันมาเยอะๆมาคนมาเยอะๆก็ต้องรอคิวกันนิดนึงเนาะ แต่มัน
แต่เห็นพี่เขาบอกว่าห้องน้ำรวมอะได้
ก็ได้แต่ยังไม่ได้เดินไป แต่ว่าทีเนี้ยเรื่องไอ้เนี่ยมันก็จะแบบเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นห้องน้ำรวมก็ <laughs> เราก็ต้องทำใจ
ทำความสะอาด
หูยังร้อนอยู่เลยอะ โดยรวมถือว่าโอเคเลยค่ะทุกคนนี่มีพัดลมมีไฟให้ใช้ด้วยถ้าเราจะใช้นะคะเราก็เปิดถ้าเราใช้เสร็จเราก็ปิดแค่นั้นเองง่ายๆก็ช่วยกันไปนะคะถือว่าทุกอย่างที่เนี่ยคือฟรีหมายถึงว่าเราจะใช้อะไรก็แค่มีบัตรสมาชิกก็คือสามารถใช้
เพียงมีบัตรใบเดียว
ก็แค่ไปแตะก็ใช้ได้หมดแล้วนะคะถือว่าดีมากๆก็มันก็มีหลายๆสาขาอยู่นะก็ถ้าใคร อยากจะพักเลยก็ลองหาดูข้อมูลแล้วกันค่ะไม่ใช่แค่แบบในส่วนตรงนี้นะ
อันนี้เป็นสาขาบึงสามพร
<coughs> ตอนนี้ที่เอ๋ยอยู่เนี่ยมันจะเป็นสาขาบึงสามพรานนะคะ ก็ขับจากที่นี่ไปภูทับเบิกก็ประมาณ2ชั่วโมงครึ่ง เราก็เลยพักก่อนดีกว่า2ชั่วโมงครึ่งก็อาจจะไม่เท่าไหร่ ทีนี้ก็คงประมาณเท่านี้ เมื่อคืนโหย อยาก <laughs> จะบอกว่าเมื่อคืนเสียงดังมากทุกคน คือแบบ มันติดถนนอะแล้วมีความรถอะมันวิ่งเร็วหรืออะไรเงี้ย มันก็มันมีความเสียงดังก็ถ้าใครแบบอะไรอย่างเงี้ยนอนไม่ค่อยหลับเรื่องเสียงเลยอะไรเงี้ยก็นั่นแหละ ให้หาอะไรมาอุดหูไว้แล้วกัน เมื่อคืนก็มีความแบบว่าดุกดิกดุกดิกกัน3คนเนี่ย3คน <laughs> เนาะถุงเงินก็เป็นคนไปแล้วล่าสุด ก็ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราเดินทางไปภูทับเบิกกันไป